สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Member of ก็อต เซเว่น กันนะคะ วันนี้จะมาอัปเดตข่าวพี่มาร์ค รูปนี้เลยทุกคนตื่นเช้ามาแล้วจะบ้าตายมาก คือเจอสิ่งนี้ใน ไอ จี นะคะ พี่อัพรูปอะทุกคน All Black ดีมากกับกล้องฟิล์มนะคะ เชื่อว่ากล้องฟิล์มรุ่นนี้น่าจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยทีเดียว แล้วคือลุคแบบนี้พี่มาร์คดูดีมากอะอืม เอาจริงๆคุณเขาก็ดูดีทุกลุคแหละ <laughs> นะคะ ดีมากอะชอบชอบชอบนะคะ นอกจากนั้นนะคะ นอกจากที่ตื่นขึ้นมาเห็นพ่อในลุคแบบ daddy แบบนี้แล้วอะสิ่งที่ปอเซอร์ไพรส์ก็คือ ทุกคนคะ พี่มาร์คจะเปิดบริษัทของตัวเองจริงๆนะ ตอนนี้เขาเป็น ซี อี โอ Mark Tuan แล้วนะคะ คือที่เคยมีข่าวลือว่าก่อนหน้านี้มาร์คแล้วก็แบมจะเปิดบริษัทกำลังอยู่ในช่วงที่แบบปรึกษากับแจ็คสันอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกปอก็ยังแบบ อืม จริงเหรออะไรเงี้ย แต่วันนี้สรุปจริงค่ะ คือเขาเปิดตัวสตูดิโอของมาร์คที่จีนอะน่าจะอยู่ที่ปักกิ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือเชื่อเลยว่ามาร์คจะต้องแบบบุกงานที่จีนแน่นอน ที่เขาไม่ต่อสัญญากับค่ายไหนคือเขาจะตั้งบริษัทเองจริงๆ โอ้ my god มากทุกคน ตอนแรกปอก็หึอยู่นะ จริงเหรอ แต่ส่องไปส่องมาในทวิตก็น่าจะจริงนะคะ แล้วก็เขาก็นี่เป็น account เว่ยป๋อนะคะ ของคุณมาร์ค <laughs> คุณมาร์คจะเป็น ซี อี โอ Mark Tuan แล้วนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้ ก็อต เซเว่น มี ซี อี โอ สองคนก็คือหวังแจ็คสันแล้วก็ Mark Tuan นะคะทุกคน ซึ่งพอเห็นอย่างนี้แล้วปอรู้สึกว่ามาร์ควางแผนชีวิตมาดีมากเลยนะคะ แปลว่าเขาวางแผนกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะคือทั้งช่อง YouTube ของมาร์คเอย การที่ไปทำเพลงกับแซนจอยเอย หรือว่าแม้แต่ว่าที่ว่าจะ stream เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนพ่อวางแผนในหัวมาแล้วทุกอย่างอะไรเงี้ย เออเหมือนเขาคิดล่วงหน้าไว้หมดแล้วว่าเขาจะทำอะไรต่อไปเป็น step step ในอนาคต ซึ่งปอยเชื่อว่าทีมงานเขาก็คงจะเป็นแลนดี้เป็นคุณวิวอะไรเงี้ย โชคดีของมาร์กอย่างหนึ่งคือมาร์กมีเพื่อนที่แบบคอย support เขาทุกทางเลยอะจริงๆนะ โดยเฉพาะพี่แลนดี้คือคนที่อยู่เคียงข้างพี่มาร์คแทบจะทุกในสถานการณ์ชีวิตเลยอะพูดมาถึงตรงนี้แล้วก็คือแบบเออมันเป็นความโชคดีของเขา แต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวตนของเขาก็เขาก็น่าจะให้ใจเพื่อนแบบสุดนะเพื่อนถึงอยู่กับเขาแล้วก็แบบมั่นคงดูแลกันมาเรื่อยๆขนาดนี้นะคะ จากที่ตอนแรกกังวลว่าแบบเขาจะหายไปตอนนี้คือพอมีความกังวลใหม่เกิดขึ้นก็คือจะหาเงินที่ไหนมาเปย์พี่เขาให้ทัน <laughs> รู้สึกได้ว่าแบบพี่เขาจะ mass พี่เขาจะดัง พี่เขาจะฮอตมากๆเลยนะคะ ถ้าบุกงานจีนได้นี่ก็คือแบบ โอ้แม่ Mark Tuan Mark Tuan จะแบบโซหลัว Mark Tuan จะแบบฮอตมากขึ้นมากๆนะคะ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ปอยก็ยังมีความหวังว่าโอกาสที่เจ็ดคนจะมารวมตัวกันได้อะเป็นไปได้สูงมาก คือปอยคิดว่าเขาน่าจะคุยปรึกษากันไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าวิธีการหนทางที่จะกลับมารวมกันได้มันมีแค่ไหนยังไงนะคะ ตอนนี้มีความเครียดใหม่เกิดขึ้นจริงๆ หาเงินจากไหนอะ เอาเงินจากไหนมาเปย์ท่าน โอ้ เครียดเลยนะคะ อืม นั่นแหละค่ะทุกคนมาส่งข่าวนะคะ ก็อย่ากังวลไปเลยนะคะ ปอยเชื่อว่ายังไงเจ็ดคนจะมารวมตัวกันได้ในสักวันหนึ่ง ที่บอกว่ามาร์คจะอยากพักก่อนสักหนึ่งปีก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ หลังจากนี้เราน่าจะได้เห็นพี่เขาบ่อยขึ้น แล้วก็ ความฝันที่ว่า ก็อตเซเว่นจะรวมตัวเจ็ดคนก็ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนนะคะ ปอยว่า ระหว่างนี้พวกเราก็มาหาเงินรอไว้เยอะๆดีกว่านะคะ เผื่อว่าเด็กๆมีงานพร้อมกันจะได้มีเงินเปย์ทันนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ